สวัสดีครับผมโด IsMyLife นะครับก็วันนี้เนี่ยจะมาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับซึ่งผมมีปัญหาตรงที่ว่าเวลาผู้เล่นใหม่เนี่ยสอบถามเข้ามาในทางแฟนเพจนะครับหรือว่าทางใน YouTube ก็ตามเนี่ยคือหลายๆหลายๆครั้งหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องที่ผมอัดคลิปวิดีโอลงไว้เรียบร้อยแล้วแต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ยหาไม่เจอหรือไม่รู้ว่าจะหาตรงไหนยังไงพิมพ์อะไรยังไงใช่ไหมครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเป็นสารบัญการใช้ Channel ของผมเองแล้วกันนะครับคิดซะว่า Channel ของผมเป็นเครื่องมือในการ เรียนรู้แล้วกันนะครับเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับโอเควันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีใช้งาน YouTube เลยแล้วกันนะครับใช้งาน YouTube สำหรับ Channel ผมนะครับโอเคก็ผมไม่คิดเลยนะครับว่าต้องมาอัดวิดีโออะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็น่าจะช่วยหลายๆท่านได้นะครับโอเคเริ่มมา ตอนแรกเนี่ยปกติเราจะดูวิดีโออย่างนี้ใช่ไหมครับวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับผมเห็นหลายๆคนชอบกรอครับกอแบบกอแบบนี้นะครับ
งอะไรอย่างนี้แต่
กอแบบกอแบบนี้นะครับเนี่ยชอบกอไปฟังสิ่งที่ผมพูดใช่ไหมครับอยากจะแนะนำว่า คลิปที่มันเป็นสาระหรือคลิปที่เป็นเนื้อหาที่เราเนี่ยอยากจะรู้ใช่ไหมครับผมแนะนำให้ดูกันตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพราะว่าผมเนี่ยมักจะแทรกสาระ ไว้เป็นช่วงๆอยู่แล้วนะครับไม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมักจะกอนะครับกอข้ามเลยกอแบบกอปุ๊บปุ๊บผมพูดไปถึงไหนอะไรก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ผมเวลาดูเสร็จแล้วก็มาถามผมเรื่องที่ผมอธิบายไว้ในวิดีโอเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า จะกอกันทำไมนะครับ ซึ่งวิดีโอผมเนี่ย ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันมีสาระให้มือใหม่ได้เรียนรู้อยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับการดูวิดีโอคงไม่มีปัญหาอะไรในขั้นตอนต่อมาคือ Channel นะครับใน Channel เวลาจะดูเข้าไปดูวิดีโอใน Channel ผมเนี่ยให้กด Channel ตรงนี้นะครับ ถ้าจะดีก็กดติดตามด้วยก็ดีนะครับโอเค <laughs> โอเคนะครับเวลากดเข้าไปดูใน Channel เนี่ยกดเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยหน้าตามันก็จะแบบนี้นะครับเข้ามาดูใน Channel หน้าตามันก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกครั้งหนึ่งอีกทีหนึ่งนะครับมากลับมาหน้าเดิมก่อน แล้วก็คำบรรยายใต้วิดีโอตรงนี้นะครับนี่นะครับตรงนี้เนี่ยอ่านกัน สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับอยากบางอย่างในวิดีโอเนี่ยผมบอกว่าผมจะใส่ลิงก์อะไรไว้ใต้วิดีโอเนี่ยก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับก็มาดูกันบ้างนะครับส่วนทุกคลิปก็จะมีลิงก์นี้ครับลิงก์แฟนเพจนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับหรือไปค้นหาใน Facebook ก็ได้นะครับ Dragon Nest TS IsMyLife นะครับสามารถค้นหาใน Facebook ได้หรือกดลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับก็จะโผล่ไปหน้าแฟนเพจนะครับก็ถ้ากดไลค์ก็จะดีมากๆเลยครับถือเป็นการให้กำลังใจผมนะครับโอเค <laughs> ถัดมาครับถัดมาก็จะเป็นแบบพวกช่องคอมเมนต์อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอะไรลึกพวกนี้คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับโอเคครับ พอมาถึงตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหน้า Channel แล้วนะครับเวลากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยกดเข้าไปใน Channel กดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เพื่อเข้าไปดูใน Channel นะครับผมต้องสอนลึกขนาดนี้เลยนะในหน้าต่าง Channel นี้เนี่ยในตรงนี้ก็จะมีFacebook ตรงนี้เหมือนกันก็เป็น Facebook Fanpage นะครับกดเข้าไปดูได้เหมือนกันนะครับส่วน หน้าต่าง Channel เนี่ยผมค่อนข้างที่จะเรียงไว้ให้แล้วนะครับนะก็คือในส่วนของข้างบนส่วนนี้จะเป็น วิดีโอแนะนำเฉยๆนะครับไม่มีอะไรนะครับในส่วนถัดมาคือส่วนของอัปโหลดคือในส่วนที่อัปโหลดตรงนี้เนี่ยจะเป็น เรียกว่า เป็นวิดีโอใหม่ที่ผมเพิ่งอัปโหลดนะครับก็จะเรียงล่าจากล่าสุดไปเรื่อยๆเลยครับไปจนคลิปเก่าๆนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถดูได้นะว่าผมอัปโหลดอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ ตรงนี้นะครับตรงช่องนี้ส่วนไอ ส่วนต่างๆข้างล่างเนี่ยผมก็จะเขียนหัวข้อไว้แล้วนะครับว่านี่ส่วนของนักดาบหลงยุค การอัปโหลดยอดนิยมนะครับยอดนิยมก็คือยอดวิวสูงสุดนะครับส่วนผลงานที่ไม่ควรพลาดอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ Dragon Nest พูดง่ายคือผมทำ playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมทำ playlist ไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถเข้ามาดูในส่วนพวกนี้ได้นะครับแต่นะครับคือผู้เล่นใหม่หลายๆคนหรือว่าคนใช้ Facebook ทั่วไปเนี่ยมักจะไม่ค่อยได้ สนใจพวกนี้มากเท่าไหร่นะครับก็วิธีที่เร็วที่สุดก็คือถามผมโดยตรงใช่ไหมครับนั่นแหละครับที่ผมต้องทำสารบัญคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยผมจะแนะนำอันนี้มากเลยครับพื้นฐานการเล่นสู่ระดับเซียน ของ Dragon Nest DN นะครับตรงนี้ playlist นี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมค่อยไปพูดทีหลังอีกทีนึง ส่วน อันนี้คือหน้าแรกใช่ไหมครับต่อไปคือหน้าของวิดีโอหน้าของวิดีโอเนี่ยคือวิดีโอของผมทั้งหมดนะครับทั้งหมดจริงๆนะครับทั้งหมดเลยที่เคยทำมานะครับซึ่ง ถ้าหาวิดีโอไม่เจอก็มาหาตรงนี้นะครับไม่ต้องพิมพ์ใน YouTube นะครับไม่ต้องพิมพ์ใน YouTube ก็มาหาตรงนี้เลยนะครับไล่ๆหาก็ได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นประจำเลยก็คือดูปีบ้างนะครับอย่างคลิปเนี่ย3ปีที่ผ่านมานะครับแล้วไปโพสต์ไปถามผมในคลิปเก่าๆนะครับบางที YouTube มันไม่เด้งนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับ YouTube มันไม่เด้งเวลาถามอะไรมาเนี่ยคลิปเก่าๆไม่เด้งแถมเนื้อหา คลิปเก่าๆแน่นอนว่าตั้งแต่สมัย patch 50 60นะครับตอนนี้90แล้วเดี๋ยวก็จะมี93ขึ้นมาอีกฉะนั้นแล้วไอ้ คลิปวิดีโอเก่าๆเนี่ยผม ถ้าให้แนะนำนะครับก็ ดูเป็นข้อมูลความรู้ไปเฉยๆนะครับบางทีบางอย่างเนี่ยมัน ข้อมูลเก่าๆมันใช้ไม่ได้เท่าไหร่นะครับแต่ว่าพวก status อะไรพวกนั้นเนี่ยก็ยังใช้ได้อยู่นะครับโอเคก็อย่าลืมดูปีดูอะไรบ้างนะครับเพราะว่าคลิปเก่าๆมันก็เก่าจริงๆนะครับข้อมูลมันไม่อัปเดตแล้วก็อย่าไปด่าผมนะครับอย่าไปพิมพ์ด่าผมว่า ทำไมไม่อัพคลิปใหม่อะไรสักทีนึงอันนี้ก็ต้อง บอกว่าหลังๆมานี้ก็อาจจะเริ่มทำเขาเรียกเอากลับมารีเมคนะครับก็คือ เนื้อหาเก่าหัวข้อเก่านะครับแต่ว่าเอามาพูดใหม่เพราะว่า patch ใหม่ๆมามันก็เปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของวิดีโอในอนาคตนะครับโอเค ในส่วนถัดมาคือ playlist นะครับ playlist ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมจัดทำให้ขึ้น เพื่อหาง่ายขึ้นนะครับเพื่อหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น อย่างเช่น มันมีหลายหัวข้อนะครับเนี่ยพื้นฐานการเล่นสู่ระดับเซียนอันนี้เป็น playlist ที่ผมแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับผมจะพยายามอัดวิดีโอที่ วิดีโอที่สำคัญสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยไว้ใน playlist นี้นะครับไว้ใน playlist นี้นะครับหลายๆคนก็จะสามารถกดเข้ามาหาได้ง่ายขึ้นครับเพราะมันไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมี ในตอนนี้มี 42 นะครับในอนาคตก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับซึ่งไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับนี่กดเข้ามาดูได้ซึ่งผมแนะนำไว้นะครับโอเคในส่วน playlist มีเท่านี้นะครับ ส่วนช่องก็คงไม่มีอะไรนะครับพูดคุยกันตรงนี้ก็สามารถ มาคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับนี่มาคุยมาได้ผมก็จะพยายามตอบเท่าที่จะตอบได้นะครับโอเค ส่วนที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ซึ่ง เดี๋ยวปิดก่อน <laughs> ซึ่งต้องบอกว่าที่ผมทำวิดีโอตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเข้าใจกันนะครับซึ่งผมไม่รู้แหละผมไม่รู้เลยนะครับว่าบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องพวกนี้นะครับก็คือบางคนยังถนัดกับการแบบว่าพิมพ์ค้นหาในนี้ซะมากกว่านะครับ ซึ่งใน channel เนี่ยก็จะมี playlist อะไรแนะนำไว้ให้เรียบร้อยแล้วแต่หลายๆคนก็ไม่ได้กดเข้ามาดูกันนะครับ ก็อยากจะแนะนำคนที่ อยากจะรู้เนื้อหาเกี่ยวกับเกมนะครับและหาคลิปผมไม่เจอก็เป็นวิดีโอสารบัญให้นะครับซึ่งอาจจะพูดอะไรเยอะแยะไปหน่อยหรือว่าพูดมากไปนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่รู้อยู่แล้วแล้วกดเข้ามาดูเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆมันเป็นเรื่องที่พื้นๆมากๆเลยนะครับโอเคในส่วนของอื่นๆ <laughs> ตรงนี้ผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเป็นพวกสัพเพเหระที่ผมทำขึ้นมาแบบนะไม่ได้เกี่ยวกับเกมเท่าไหร่นะครับโอเค playlist ก็นะก็มีตามนี้นะครับตามนี้เลย ครับโอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับที่ดูมาตั้งแต่ต้นจนจบถ้าใครสงสัยอุ้ย เสียงดังนะถ้าใครสงสัยเรื่องเกี่ยวเกมก็สามารถคอมเมนต์ใน YouTube หรือถามคำถามได้ในแฟนเพจได้ตามปกตินะครับผมว่างก็จะไปตอบให้โอเควันนี้ไม่มีอะไรแล้วก็ขอบคุณมากครับ